สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Discovery นะครับ
แย่
วันนี้เรามาพบกับน้องแมวใจดีนะครับ
น้องแมวใจดี เอ๊ะยังไง
นี่ดูน้องท่าทางอร่อยอร่อยนะครับ
อันนี้เป็นรสไก่
ถ่ายตูด ถ่ายตูดน้องแมว
อันนี้เป็นอาหารอะไรครับเนี่ย น้องพิมพ์
อันนี้เป็นไก่สับค่ะ
อืม
เยลลี่ไก่สับค่ะของญี่ปุ่นค่ะผสมเนื้อปลาด้วยค่ะ
อ่า
น้องแมวจะชอบมาก
เราหาซื้อได้ที่ไหนแล้วครับเนี่ย
หาซื้อในแอปส้มเลยค่ะ
อ่า แอปสีส้ม
แอปส้มแอปส้มเลย
อ่า แล้วน้องจะมีความสุขแบบนี้นะครับ
ใช่ น้องเจ้าฟิน
น้องชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
นี่เราชื่อมีตังค่ะ
แล้วเรามีไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เอาเราไม่มีไม่เป็นไร แต่เรามีอะไรเรามีอะไร
เรามีความน่ารักและความใจดี
อ่าครับ น้องคนไหนเอ่ย น้องคนนี้นะครับ น้องพิมพ์
พิมมี่เองค่ะ
อ่า น้องพิมมี่นะครับ สดใสน่ารักรักสัตว์นะครับ ติดต่อได้ น้องพลอยครับ จิตใจดีร้องเพลงเพราะนะครับ สนใจติดต่อได้ น้องพิมพ์บอกรอนานแล้วนะครับ น้องมีตังค์กินไม่หมดสักที จะแย่งกินแล้วนะ <laughs> ให้น้องพิมพ์ดูอร่อยกว่าน้องมีตังค์นะครับ คุณผู้ชม <laughs> เริ่มอดใจไม่ไหว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ
เมื่อกี้วิ่ง
มีแต่สีชมพูมีซากุระ